สวัสดีค่ะ เห็นชัดไหมคะ นี่ วันนี้มากับเมนูเมี่ยงปลาจ้า มีหมูสามชั้น แล้วก็สันคอหมูเป็นเนื้อจ้ะ แล้วก็กุ้งสามตัว นอนอยู่ในตู้เย็นก็เลยเอาออกมาทำค่ะ ก็ปลาทูจ้า ปลาทูทอด กินกันเลยจ้า นี่ มีน้ำจิ้มแล้วก็เส้นหมี่ ช้อน ไว้นี่ ใส่เส้นก่อนเลย เส้นหมี่ ใส่หมู ก็ใส่น้ำจิ้ม แก้ตัววันนั้นก่อน นี่ น่ากินไหม นี่ อืม อืม อืมก็ ผักชีไปเรื่อย เมนูคิดถึงบ้านเนาะ นี่ ปลาทูจ้ะ นี่
ก็แบบ
เอาก้างออกก่อน มีก้างมัน ใส่น้ำจิ้ม จ้ะ เอ้า เหี่ยตั้งแต่ตอนใดนี่
เออ
อืม อืม
แต่ แต่
เมนูนี้สามีก็ชอบกินค่ะ ชอบกินหมู อืม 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 อร่อยนะลูก กินข้าวกับลูกค่ะ ลูกกิน คั่วไก่ อืม ปลาทู เอาไหมลูกปลาทูอ่ะ อืมไม่เอา ทำ iPad ให้ลูก ใส่อะไรใส่น้ำจิ้ม จ้ะ เป็นตาแซ่บบอพี่น้องเฮ้ย นานไม่ได้กินค่ะ ใส่สองชิ้นเลยอืม เส้นหมี่ ก็น้ำจิ้ม อืม นี่จ้ะ อืม อืม